สวัสดีครับ สมาชิกแฟนรายแอดสปิโนซ่านะครับ ผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ 20 กรกฎาคมในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผลงานภาพรวมเนี่ยเกมยุโรปถือว่าค่อนข้างทรงตัวนะครับ แต่ฟุตบอลเอเชียเนี่ยบวกรับทรัพย์กันเกินกว่า 80% นะครับ ใครที่ตามเอเชียเนี่ยก็คงรวยไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครตามฟุตบอลยุโรปเนี่ยอาจจะเรียกว่าผิดหวังกันส่วนใหญ่นะครับ เพราะผมให้เน้นที่ฟุตบอลลีกใหญ่ ซึ่งถือว่าเป้าหมายเนี่ยผิดพลาดไปนะครับ วันนี้ครับไปกันที่ฟุตบอล 2 คู่นะครับในลีกยุโรปที่น่าสนใจนะครับ เริ่มกันที่คู่แรก ไปกันที่ 1 ในเกมคู่เอกนะครับของคืนนี้ในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างยูเวนตุสครับเปิดบ้านพบกับลาซิโอนะครับคู่นี้ผมมองครับว่าแรงจูงใจเนี่ยอยู่ที่แชมป์เก่ายูเวนตุสมากกว่านะครับเนื่องจากพวกเขาเนี่ยยังรั้งจ่าฝูงต้องการทำแต้มทิ้งห่างทีมตามทั้งอินเตอร์และอตาลันต้าเนี่ยเพื่อคว้าแชมป์ให้ไวมากที่สุดนะครับยิ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งอินเตอร์และทางอตาลันต้าเนี่ยต่างสะดุดครับตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้ยูเว่เนี่ยมีความเน้นมากขึ้นครับแม้แทคติก 4-3-3 ของมาริซิโอ ซารีเนี่ยจะเป็นบอลที่เช้าชามเย็นชามนะครับแต่แนวรุก 3 ตัวบนเนี่ยอย่างดักลาสคอสตาเปาโรดีบาร่าและคริสเตียโนโรนัลโดครับต่างสามารถชงเองกินเองได้แล้วก็เป็นนักเตะที่สามารถพลิกเกมเปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลานะครับเจอกับทางลาซิโอครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างลอยตัวครับตั้งแต่ที่พ้นเบรกโควิดกลับมาฟอร์มแย่มากเกมรุกไม่ดุดันนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยมีปัญหานะครับหมดสิทธิ์ใช้งานทั้งลูคัสเรวาอดัมมาลูซิสเซนาดูนะครับลูดิครับตรงนี้ครับทำให้สภาพทีมแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทางลาซิโอเนี่ยตกลงอย่างน่าใจหายนะครับมาเยือนทางแชมป์เก่าครับซึ่งตอนนี้ครับต้องเน้นมากกว่านะครับแล้วก็เชื่อว่าวันนี้พวกเขาจัดเต็มมากกว่าเดิมกำแพงครับที่เปิดมาให้ยูเว่ครับเป็นต่อที่ 0.75 คู่นี้ครับผมมองว่าสุดท้ายครับแชมป์เก่ามีโอกาสเรียกคืนความมั่นใจด้วยการเก็บ3แต้มได้เผลอๆเนี่ยมีโอกาสเทเดนด้วยการยิงขาดเชียร์ทางยูเวนตุสนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับข้ามไปที่ฟุตบอลเซกุนดาดิบิซิโอสเปนครับเป็นการเจอกันระหว่างนูมันเซียครับเปิดบ้านพบกับเตเนริเฟ่ครับคู่นี้กำแพงเปิดมาให้นูมันเซียครับเป็นต่อที่ 0.75 แรงจูงใจอยู่ที่เจ้าถิ่นมากกว่านะครับเนื่องจากยังต้องการหนีตายนะครับแม้ฟอร์มช่วงหลังจะดูไม่ค่อยดีครับแต่วันนี้ครับพวกเขาได้เปิดบ้านเจอกับทางเตเนริเฟ่ครับซึ่งผลงานลอยตัวนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเป็นทีมที่ผลงานดูแล้วไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับกำแพงครับแม้จะดูว่าแพงครับแต่เชื่อว่าสุดท้ายทีมหนีตายครับอย่างนูมันเซียมีโอกาสเก็บ3แต้มแล้วก็เผลอเนี่ยมีโอกาสเทเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์นูมันเซียนะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้เชียร์บอลต่อเจ้าถิ่นนะครับเชียร์ยูเวนตุสและเชียร์นูมานเซียนะครับเฮงเฮงรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ